คุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ คลิปนี้ เกี่ยวกับเรื่องการเคลมเหรียญฟรีนะครับ จะพามา ชม นี่เลยครับประสบการณ์ที่แอดไปเจอมา ก็จะมา แชร์ประสบการณ์สู่คุณผู้ชมกับเพื่อนๆนะครับ ใครที่สนใจเรื่องการเคลมเหรียญฟรีนะครับ เข้ามาที่นี่เลยครับ Satoshi Faucet นี่ฮะ Satoshi Faucet เริ่มมันมีมันมีโหมดขาว โหมดสว่างกับโหมดมืดนี่นะครับ คลิกตรงนี้ นะ แล้วก็เข้าไปล็อกอินตรงนี้ นี่นะครับ ล็อกอินก็ ใส่อีเมลที่เราสมัคร faucetpay นะครับ ของแอดจะใช้ อีเมลนี้นะครับ เสร็จแล้วก็มาคลิกล็อกอินตรงนี้ คลิกล็อกอินเข้าไปเลย นะล็อกอินเสร็จเรียบร้อยครับ นี่เรียบร้อยแล้วนะ เราก็เข้าไปดูนี่เลยนี่ ซ้ายนี้นะครับ Faucet อย่างอื่นไม่สนใจก็กากบาททิ้งไป Faucet นี้นะครับ เออ เออ ก่อนที่ไปทดลองเคลมเหรียญกัน ขอบอกสมาชิก เอ่อ เพื่อนๆกับคุณผู้ชมที่ อยากจะติดตามหรือเข้าไปค้นหาดูข้อมูลที่แอดแชร์ประสบการณ์เก่าๆเกี่ยวกับเรื่องเก็บเหรียญนะครับ ก็เข้าไปในช่อง ในช่องตามใจฉันนะครับ แล้วก็เข้าไปค้นใน playlist ที่ชื่อ เอ่อ เหรียญดิจิตอลนะครับ นะคลิปเกี่ยวกับเรื่องของการเก็บเหรียญ การขุดเหรียญ การเคลม การอะไรอยู่ในนั้นหมด เกี่ยวกับเรื่อง cryptocurrency นะครับ อยู่ในนั้นหมดเลย ใน playlist เหรียญดิจิตอล อ่ะ ลองเข้าไปดูนะครับ เข้าไปดูนะครับ แอดทำไว้เยอะครับ ก็ คลิกที่ เหรียญแรกเลย เคลม แอล ที ซี ง่ายๆครับ เออ นี่เขาจะบอกว่ามี Invite ด้วยนะครับ มีเขาเรียกอะไรอ่ะ Referral นะครับ ลิงก์แนะนำ เดี๋ยวแอดจะเอาลิงก์แนะนำเนี่ยไปวาง ไปวางไว้ที่คำอธิบายใต้คลิปนะครับ แล้วก็คุณผู้ชมก็ Copy ตัวนี้ไปวางใน Google แล้วก็ คลิกสมัครได้เลยนะครับ ก็เสร็จแล้วง่ายครับ อันนี้ง่าย ถึงจะอยากจะมาแชร์เนี่ย คลิกตรงนี้เคลม ปั๊บ มาแล้วครับ เนี่ยได้แล้ว สองร้อยสาม Satoshi แอล ที ซี แค่นั้นเอง นี่ครับ ได้แล้ว ได้แล้วเราก็ ไม่ต้องรอครับ จริงๆแล้วเขาให้รอเวลาประมาณเท่าไหร่อ่ะ ขายรอเวลาประมาณหนึ่งนาทีนะครับ หนึ่งนาทีเราไม่ต้องรอครับ เราก็ต่อเลยครับ ต่อที่เดือนที่สองเลย เนี่ย Bitcoin Cash Bitcoin Cash ก็ไปเคลมเลย ปั๊บ นะรอแป๊บหนึ่ง อ่ะ มาแล้วครับ นี่ได้แล้ว ยี่สิบหก Satoshi Bitcoin Cash กากบาทนี่ทิ้งไป แล้วก็เหรียญที่สาม ไปเลยครับ ต่อเนื่องไปเรื่อยครับ บี เอ็น บี ครับ เห็นไหมฮะ ง่ายมากเลย บี เอ็น บี สิบแปด Satoshi บี เอ็น บี มาอาจจะให้น้อยนิดนึง แต่ว่า มันง่ายครับ นี่มันง่าย ไม่ต้องเข้าไปดู ลิงก์สปอนเซอร์สปอนเซอร์อะไรนะครับ เนี่ย คลิกเคลมแล้วก็ไป นะ เคลมแล้วก็ไปเลยนะครับ แล้วก็ผ่านไป เหรียญ บี เอ็น บี แล้วใช่ไหมครับ ไป แดช นะฮะ ต่อเนื่องไปเรื่อยๆเลย เคลม ปั๊บ นะถ้าทำในมือถือก็ได้นะครับทำในมือถือก็ได้เหมือนกันโดยที่เข้าไปใน Google นะครับเอาลิงก์แนะนำไปวางใน Google แล้วก็ แตะค้นหาเข้าไปสมัครแล้วเคลมได้เลย นะแต่ว่าบางทีมันอาจจะยุ่งยากนิดนึงเพราะบางบางครั้งเนี่ยในเนี่ยมันจะมี นะมันมีคล้ายๆมีมีเว็บเว็บลิงก์ที่เขา ทาง บริษัทเขาจะได้ได้เงินค่าสปอนเซอร์ มันก็จะขึ้นอยู่เมื่อกี้ไปอะไรนะแดชใช่ไหมครับก็ไปโดสครับ นะฮะโดส อ่า ถ้าในมือถืออาจจะอาจจะลำบากนิดนึงถ้าใน ในคอมมันจะง่ายครับเนี่ยปั๊บโอเคเอ้า คุณถุงเงินเดี๋ยว หลังจากที่เราเคลมเหรียญโดสไปแล้วครับก็มาเคลมเหรียญดิจิไบต์นะครับ ก็เคลมง่ายๆครับเนี่ยไปเรื่อยๆจนกระทั่งหมดเหรียญของเขาอะนะฮะเนี่ย ไปที่ faucet เนี่ยก็เลื่อนมาข้างล่างเนี่ยอย่าไล่ไปเรื่อยๆเนี่ยเหรียญดิจิไบต์แล้วก็ไปอะไรอ่ะแล้วก็ไปเหรียญ Ethereum นะครับเห็นไหมครับ อี ที เอช ได้แค่สอง สองซาโตชิเนี่ยเพลงนี้ไปเรื่อยๆครับ พอหมดเหรียญสุดท้ายถ้าเรายังมีเวลาอยู่เราก็ขึ้นเหรียญที่หนึ่งใหม่ได้นะวนไปเรื่อยๆนะครับวนไปเรื่อยๆอย่างเงี้ยนะก็ไปดูนะครับเสร็จแล้วไปดูซิว่า มันเข้าจริงไหม นะเข้า faucetpay จริงไหมนี่ครับไปดูนะครับนี่เข้าแล้วนี่ Satoshi Faucet นะฮะเข้าแล้วสุดท้ายคือเหรียญ Ethereum นะฮะเหรียญ Ethereum เหมือนเมื่อกี้ตรงนี้ซ้ำสองสองเหรียญเพราะว่าสองรอบเพราะว่าคุณคุณคุณเหมียวคุณถุงเงินเนี่ยมาบังนะฮะก็เลยลืมมาเคลมสองรอบ ก็โอเคครับประมาณนี้นะครับคุณผู้ชมครับเพื่อนๆครับ ก็ ลิงก์ ลิงก์ที่สมัครเข้าไปอยู่ใต้คลิปนะครับก็สนุกสนานกับการเก็บรวบรวมเหรียญ cryptocurrency นะครับเคลมฟรีครับฟรีครับของฟรีครับแอดไม่เอาเสียตังค์ครับฟรีทั้งหมดครับเน้นว่าฟรีครับพบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ